จับวิดีโอได้
หมายเลขเจ็ด โอ้ ยิงข้ามคานเหมือนกันนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ยัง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 ยิงไม่เข้าสักทีมเลยนะครับ หมายเลขสิบสาม บ้านใน อ่า เจอกับนายทวัน นายทวารบ้านขีนี่ได้รับการอภิธนาการจากเจ๊เพชรนะครับ
นี่แหละเจ๊เพชรมาเลย
หมายเลขสิบสามบ้านใน จะเป็นคน สังหารประตูคนที่สอง เตะเข้าไปแล้วครับแม่ไม่เข้าอีกแล้วครับ
ไอพี่
ไม่รู้ว่าฝึกมากันยังไงน่าอายที่สุดเตะไม่เข้าทุกคนเลย
ไอพี่ อันได้โดนบ่ จังนาที
ประตูก็ใหญ่นะครับไม่ใช่ประตูเล็กๆนะครับ
ยังก่อ จังนาทีอ่ะ อ๋อไปไปเรื่อยๆบ่เนี่ย
ก็ยังไม่มีใครยิงประตูได้นะครับอันนี้เป็นคนที่สองของบ้านฉีนะครับ ถ้ายิงเข้าจะขึ้นนำนะครับ ถ้ายิงไม่เข้าก็เสมอกัน หมายเลขสิบเจ็ด ยิงไม่เข้าอีกแล้วครับแหม โอ้นายทวารเบอร์สามผู้มาในนี่ไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับใช้เท้าเตะออกมาเลย นี่เป็นคนยิงที่เข้ากรอบคนแรกนะครับเบอร์สิบเจ็ดแต่ ไปตรงตัวผู้รักษาประตู หมายเลขหกคุ้มใน จะเป็นคนยิงคนที่สามของคุ้มใน สกอร์ก็ยังเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เสมอกันทั้งคนยิงและสกอร์ เดี๋ยวมันกำลังมันอยู่ ดูฟุตบอลก่อน หมายเลขหกบ้านใน โอ้ ยิงไม่เข้าเหมือนกันนะครับ อ่าเตะไปโดนผู้รักษาประตู เดี๋ยวนี้ บ้านในยิงไปแล้วสามยังไม่ได้สักประตูเลยคงมันบัญชีก็ยิงสองก็ยังไม่ได้เหมือนกัน หมายเลขสิบสามของบัญชี จะเป็นคนยิง โอ้เข้านะครับเข้าแม่ โดนมือผู้รักษาประตูแต่เข้านะครับแม่ รับกระชอกนะครับ รับได้แต่ บ้านขีนำไปแล้วครับ นำไปแล้วสองประตูต่อหนึ่งแล้ว เตะไปเท่าเท่ากันนะครับ คนที่สี่ของคุ้มในผู้ใหญ่ร่วมกิจไปไหน ผู้ใหญ่ทองคำไม่อยู่อยู่โคราชผู้ใหญ่ทองคำ ถ้ายิงเข้าเสมอ คนที่สี่ครับหมายเลขเจ็ดนะครับจากคุ้มมันใน โอ้ ยิงไม่ตรงกรอบเลยครับไม่รู้ว่าเป็นไงนะครับ ยังไม่ได้สี่คนแล้วยังยิงไม่เข้าสักคนเลยผู้ใหญ่ร่วมนะครับ หมายเลขสิบสี่บัญชี ถ้ายิงเข้าชนะเลยนะครับ ถ้ายิงเข้าชนะเลยจบเลย ถ้ายิงไม่เข้าก็ ลุ้นกันคนที่ห้านะครับ กดดันทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งผู้ยิงและผู้รักษาประตู หมายเลขสี่ ไม่เข้าครับแม่ โอ้นายทวารเบอร์สามหกมันในนี่ เซฟดีนะครับ ให้หัวหน้าทีมกัปตันทีมไปเลยครับนี่ ช่างนัด ครับอันนี้คนที่ห้าของคุ้มในนะครับคนสุดท้ายนะครับถ้ายิงเข้าเสมอ ช่างนัด โอ้โหนี่เข้าไปแล้ว เข้าคนแรกของคุ้มมันใน ยังเสมอกันอยู่นะครับแต่บ้านขียังเหลืออีกหนึ่งคน ถ้าบ้านขียิงเข้าชนะเลยนะครับถ้ายิงไม่เข้าก็ลุ้นกันคนที่หกนะครับ สกอร์อยู่สองประตูต่อสองแต่บ้านขีเหลือหนึ่งคน ครับ เอาบอลเล่หญิงนะครับบอลเล่หญิงคู่ที่สองลงสนามได้เลยนะครับ เบอร์ยี่สิบสาม โอ้ ไม่เข้าครับ ยังเสมอกันอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ยิงไปแล้วคนละห้าเข้าคนละหนึ่งลูก ตัวต่อตัวครับที่นี่ตัวต่อตัวนะครับ ตัวต่อตัว วัดดวงกันเลยครับตัวต่อตัวครับเหลือคนที่หก ถ้าคนนี้ยิงเข้า ก็มีโอกาสนะครับ หมายเลขสิบ คุ้มใน ก็ล้มไปถูกทางนะครับการรักษาประตูนะครับ ล้มแบบช้าๆก็ยังรับได้นะครับล้มแบบช้าๆ ถ้าบ้านขียิงเข้าเข้าเลย ถ้าบ้านขียิงเข้าให้ชนะเลยนะครับ
ไปเตะฮอดอันนั้นไปได้ละบักบาดก็ได้
หมายเลขสิบ ถ้ายิงเข้าก็ชนะเลยนะครับถ้ายิงไม่เข้าก็ไปลุ้นกันคนที่เจ็ดนะครับ
แห้งๆต่ำๆได้ย่าน แห้งๆได้ย่านแห้งๆ
หมายเลขสิบของบ้านขีเจอกับหมายเลขสามของคุ้มใน ไม่เข้าอีกแล้วครับแม่ ก็ยังเสมอกันอยู่นะครับ
หน่อยพออยู่
อ้าว กัปตันทีมบอกว่าให้หมายเลขสามมายิงนะครับ ให้ผู้รักษาประตูมายิงเลย นี่ผู้รักษาประตูเจอผู้รักษาประตูครับที่นี่ อ่าถ้ายิงเข้าก็มีโอกาสนะครับ
แต่กูคือบ่เห็น ถือบ่เนี่ย
เหลืออีกข้างละหนึ่งคน คนที่เจ็ดนะครับคนที่เจ็ด
เห็นบ่เออนั่นล่ะ
แค่นั้นล่ะจับนิ่งๆเลย
มึงไปหยังกูแห้งฮ้อนอยู่
ปวดมือ
ก็เตะกันไปเรื่อยนะครับถ้ายิงไม่เข้าก็เอาคนใหม่มากลับไปคนเก่ามายิงได้นะครับ เป่านกหวีด ไม่เข้าอีกแล้วครับแม่ โอ้โห ผมบ้านขีนะครับบ้านขีที่นี่ บ้านขียิงเข้า เข้าก็ลุ้นกันคนที่แปดต่อไปนะครับ
มันเข่าได้บาดเอ้ย เข่าได้ลูกลาบาด ตั้งใจเตื้อม บาดบาดเลย
หมายเลขสิบห้าบ้านขี โอ้ ชนะแล้วครับบ้านขีนะครับ เป็นว่าทีมจากบ้านขีนะครับได้ไปเข้าไปรอบรองชนะเลิศนะครับชนะการดวลจุดโทษของคุ้มในไปสามประตูต่อสองนะครับ โอ้ ดีใจกันใหญ่เลยนะครับ พี่น้องบ้านขี สำหรับคู่ต่อไปนะครับฟุตบอลคู่ต่อไปนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างทีมจาก บ้านกลางกับทีมจากคุ้ม ทีมที่หนึ่งของทีมที่หกนะครับ ทีมที่หนึ่งของทีมที่หกก็เชิญลงสนามได้เลยนะครับ
ดาวดงดาวดง
ฟุตบอลคู่ต่อ
โอ้กัปตันทีม
อันนี้อันนี้สัมภาษณ์
อ้าวสัมภ นะครับ
บอกว่าเดี๋ยวใช่ลูก
อ่า
ให้สัมภาษณ์นะครับ
สัมภาษณ์นะครับกัปตันทีม
เลยไทยลอยขึ้นเลย
ไทยลอยขึ้นเลยครับ
สะใจสะใจ